ข่าวลือจะทำลายรักนี้ได้ไหม ภัยคุกคามจริงร้ายกว่าที่คิด ชะตากรรมตัดสินก่อนฟ้าสาง ความรักที่สมบูรณ์แบบของณดาและกรเป็นที่อิจฉาของคนทั้งเมืองจนกระทั่งข่าวลือปีศาจแพร่สะพัดว่ากรกำลังนอกใจ ณดาจมดิ่งในความสงสัยและความเจ็บปวดจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งกรได้เปิดเผยความจริงที่ช็อกกว่าการทรยศใดๆทั้งสิ้น กรไม่ได้ซ่อนผู้หญิงคนอื่นแต่เขากำลังปกป้องณดาจากตัวตนลับของเธอเองณดาคือทายาทที่ถูกซ่อนไว้ของอดีตนายกเทศมนตรีผู้ล่วงลับและในมือของเธอมีพินัยกรรมลับและหลักฐานที่จะโค่นล้มอำนาจมืดของรองนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันได้ ทันทีที่ความจริงเปิดเผยชีวิตของทั้งคู่ก็กลายเป็นการวิ่งแข่งกับเวลาที่อันตรายถึงชีวิตพวกเขาต้องหนีตายจากเงาที่ไล่ล่าไปตามตรอกมืดและอุโมงค์เก่าแก่ของเมืองผู้ช่วยคนสุดท้ายของพวกเขาคือทนายเสริมศักดิ์ที่ช่วยเก็บรักษาสารลับแต่เขาก็ต้องแลกด้วยการบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้พวกเขามีเป้าหมายเดียวนำหลักฐานไปถึงมืออัยการสูงสุดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเส้นทางสุดท้ายนำพวกเขาไปสู่กับดักที่กำลังรออยู่ก่อนจะสามารถปกป้องความรักและความยุติธรรมของเมืองไว้ได้หรือไม่ในขณะที่ความหวังของเขากำลังริบหรี่ลง พวกเขาจะได้เห็นแสงแรกของวันใหม่ด้วยกันไหม หากคุณต้องการชมเรื่องราวทั้งหมดและบทสรุปของความรักครั้งนี้โปรดกด subscribe และเข้าชมช่องเพื่อดูวิดีโอตัวเต็มได้เลย